ผมกล่าวสวัสดีนะครับ Good morning ทุกคนครับ ทุกวันเรามักจะได้ไหม Good morning Happy วันนี้อะไรอ่ะ วันใดวัน Wednesday <laughs> นะครับ ขอบคุณพระเจ้า วันเมื่อวานผ่านไปแล้วนะครับ ลืมเรื่องราว อย่าลืมเรื่องราว แต่ลืมความรู้สึกที่ไม่ดี วันข้างหน้ายังมาไม่ถึงนะครับ ฝันถึงได้ แต่ความจริงคือวันนี้เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกผิดเหลือเกินที่ใช้หัวข้อเป็นภาษาอังกฤษอ่านออกก็ยากมากเลย Success Made Simple นะครับ อันนี้ออกเสียงแบบแบบนี้นะครับ มันแปลเป็นไทยมันจะยาว ผมก็เลยใช้ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้ เราต่อเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จในโลกนี้มันคืออะไร แต่ที่เรารู้ก็คือมันไม่ใช่สำหรับในพระคัมภีร์นะความสำเร็จไม่ใช่การมีเงินหรือทรัพย์สินมาก นะครับ ผมคิดว่าในโลกปัจจุบันนี้มีคนสอนให้เรา โดยเฉพาะคนจีนนะ ผมเป็นลูกจีนเหมือนกัน น้ำขึ้นให้รีบตัก ทำงานให้หนัก เก็บเงินให้เยอะ นะแล้วก็จะร่ำรวยสบายไปชั่วชีวิต มีลูกมีหลาน มีลูกมีหลาน แล้วก็มีลูกให้มันทำงานหนักต่อไปอีก เก็บเงินต่อ ผมก็ไม่เข้าใจ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เพราะว่าความสำเร็จในพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่การมีเงินหรือทรัพย์สินมากนะครับ เพราะในพระคัมภีร์ในมาระโกบอกว่า เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาจิตวิญญาณของตนกลับคืนมาได้ ไม่มีนะครับ เงินซื้อไม่ได้ เงินอาจจะซื้ออิสรภาพในโลกนี้ได้ แต่เงินซื้อที่บนสวรรค์ไม่ได้นะ เราหลายคนเราคิดว่า เป้าหมายหลายคนคือ happy นะเราจะมีหนังสือเยอะแยะเลยที่สอนให้เรารู้สึก ทำยังไงให้ตนเองมีความสุข แต่แท้จริงเนี่ยพระเจ้า ให้เราอยู่ในโลกเนี่ยเพื่อจะสร้างเราให้ holy ก่อนที่จะ happy นะครับ ลองคิดดูนะครับเลวแต่รวยอาจจะสบายแค่ร้อยปีนะ ถ้าคุณอายุยืนไม่รู้ติดเตียงอยู่สิบปีหรือเปล่านะ แต่ทรมานในบึงไฟในในในบึงไฟล้านปีมันคุ้มที่จะแลกไหม ชีวิตเราเนี่ยจิตวิญญาณร่างกายเราอะสูญสลายมาลายในอายุสั้นๆขนาดเนี้ย นะครับเจ็ดสิบ แปดสิบปีถึงร้อยปี หลายคนก็ร้อยกว่านะครับ แต่ก็น้อยรายมาก ร้อยกว่าก็อาจจะจำอะไรใครไม่ได้ ไม่รู้อยู่อย่างมีคุณภาพหรือเปล่า แต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยไม่ตายครับ ร่างกายเราสูญสลายกลายเป็นดินก็จริง แต่จิตวิญญาณของเราอาจจะอยู่คงชั่วนิจนิรันดร์ ปัญหามันอยู่ที่ไหน เราไปอยู่ที่ไหน หลายคนคิดว่าเฮ้ยตายไปแล้วก็เราก็ไม่ทรมาน จิตวิญญาณลงในบึงไฟก็คงไม่ร้อน ร้อนครับ นะน้ำพีพูดชัดเจนนะครับ เราจะรู้สึกทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับในความร้อนและความทุกข์ทนทุกข์ทรมาน นะขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ที่เราจะเลือก Holy ก่อน Happy นั้นพี่ลูกาบอกว่าแล้วพระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงระวังและเว้นเสียจากความโลภ นี่เป็นเป็นต้นเหตุนะครับทำไมเราถึง ทนทุกข์ทรมานในอนาคตเพราะความโลภของเรา นะความโลภคืออะไรความอยาก ตัณหาของเนื้อหนังเราอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นเพราะว่าเราอยากจะ ได้รับคำชมเชยเราอยากจะเป็นที่หนึ่งเราจะมีอยากจะมีชื่อเสียง สิ่งเหล่านั้นคือความโลภนะครับแต่การที่เราตั้งใจที่จะเป็น คนที่ดีทำสิ่งที่ดีนั้นไม่ใช่ความโลภนะครับ ความโลภความอยากเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จนะตามพระคัมภีร์เนี่ยวัดกันที่ไหน เราวัดกันที่ความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่คุณมีเท่าไหร่ แต่วัดที่ความสัมพันธ์กับใครฮะความสัมพันธ์ที่สำคัญลำดับที่สูงสุดก็คือเรากับพระเยซูคริสต์ คุณมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์หรือยัง ถ้าคุณจะมีความสำเร็จเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นจากมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ทำไมต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ด้วยเพราะพระองค์สร้างเราพระองค์รักเรา ทั้งโลกทั้งจักรวาลนี้พระองค์เป็นผู้สร้างและพระองค์สร้างเราให้อยู่ที่นี่เพื่อพระองค์ เนี่ยเพื่อเราจะ <coughs> ได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์และเพราะพระองค์รักเรานะครับ ไว้ผมจะมีโอกาส จะอธิบายว่าทำไม มีคำถามว่าทำไม ถ้าพระเจ้ารักโลกรักเราจริงทำไมปล่อยให้ความชั่วร้ายยังอยู่ในโลกนี้ อันนี้น่าคิดมากนะมีเป็นคำถามที่คนถามมาก มันจะมีคำตอบที่ดีนะแต่ยาวพอสมควรนะครับ ความสำเร็จวัดกันที่ความสัมพันธ์อันดับแรกคือเรากับพระเยซูคริสต์ อันดับที่สองที่ใกล้ชิดเข้ามาก็คือคู่ครองของเรานะครับ ใครยังไม่มีคู่ครองก็คือพ่อแม่ของเรา นะยุคนี้ผมมีความรู้สึกว่าข่าวคราวความสัมพันธ์กับ ระหว่างพ่อแม่กับลูกนี่ไม่ค่อยจะดี นะ มันฆ่ากันได้เนี่ยผมนึกไม่ออกมันจะฆ่ากันได้ยังไง ผมมีลูกเนี่ยเห็นเขาร้องไห้นี่ผมก็สะเทือนใจมากแล้ว คุณจะไปเห็นเขาบาดเจ็บหรือว่าเราเป็นคนทำร้ายเองมันมันมันไม่น่าเชื่อเลยว่าใครจะรู้สึกอย่างทำอย่างนั้นได้นะครับอันนี้ความสัมพันธ์ ลำดับต่อมานอกจากพ่อแม่แล้วก็พี่น้องนะครับ พี่น้องก็ฆ่ากันนะครับเวลาครอบครัวที่มีมรดกเยอะๆนะครับ พี่น้องกลายเป็นศัตรูกันได้นะ และเพื่อนถัดมาก็คือเพื่อน ซึ่งความสำเร็จแบบนี้มันใช้เวลาการสร้างเนี่ยนานนะครับ และมันต้องต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำเป็นช็อตๆแล้วก็จบไปนะไม่ทำแล้วได้รางวัลติดป้ายแล้วแปลว่าจบแล้วชีวิตนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อไปจากนั้นแต่จริงๆเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องต่อเนื่องเราต้อง ต่อเนื่องความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์แล้วพัฒนาให้มันดีขึ้น เราต้องต่อเนื่องกับคู่ครองของเรา ผมแต่งงานปีนี้ปีที่สี่สิบเอ็ดแล้ว เป็นแฟนกับภรรยาผมเนี่ยเก้าปี รวมกันห้าสิบปีแล้ว ผมก็นึกไม่ออกว่าทำไมมัน จะพูดอย่างนี้ก็น่าเกลียดนะว่าทนได้นานขนาดนี้ได้ยังไง จริงๆมันไม่ได้ทนแล้วนะถ้าทนมันจะรู้สึกนานถูกไหม เพราะเราไม่ได้ทนเรารู้สึกว่าแป๊บเดียวเองโอ้สี่ห้าสิบปีมันเป็นไปได้เลย เป็นไปได้ครับเราพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ทำทำไมมันถึงเป็นความรู้สึกที่มันไวมากในสี่ห้าสิบปีที่ผ่านมา เพราะว่ามัน มันเป็นกิจวัตรมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่เราทำเป็นรูทีน นะครับแต่เราต้องใช้เวลาการสร้างนานนะครับต่อเนื่องไปตลอด ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดเนี่ย ในภาษาไทยอ่านนะอ่านแล้วอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะฮะทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยความหยิ่งยโสจะลดน้อยลง แต่บุคคลที่สะสมโดยการทำงานจะเพิ่มพูนขึ้นแต่ในภาษาอังกฤษอย่างนี้ชัดเจนกว่านะครับ Wealth from get rich quick schemes quickly disappears. Wealth from hard work grow over time แปลว่า ความมั่งคั่งที่เกิดจากการทำอะไรที่มันรวยเร็วๆเนี่ย มาแป๊บเดียวมันหายไป จริงไหมครับลองไปสืบประวัติคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทั้งหมดสิว่าเขา กี่เปอร์เซ็นต์เหลือเงินเก็บบ้าง น้อยรายมาก เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมนะ แต่ความมั่งคั่งที่เกิดจากการที่เราทำงานหนัก มันจะสะสมไปเรื่อยๆแล้วมันมันจะไม่หายไปง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ฮีบรูบอกว่าท่านจงพ้นจากการรักเงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ โอ้นี่เป็นสิ่งที่ ถ้าคุณมีเคล็ดลับว่าพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เนี่ยชีวิตคุณจะ มีสันติสุขแล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านและหรือทอดทิ้งท่านเลยเพราะว่าคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์กับพระเจ้าเนี่ยเราจะมีพระเจ้าผู้ดูแลเรา เหมือนพระองค์ทรงเลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงแกะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก พอเพียง เราต้องสร้างฐานะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะพูดถึงความมั่งคั่งนะโดยไม่ก่อปัญหาในส่วนอื่นๆของชีวิตนะเพราะลักษณะนิสัยเนี่ยจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในขณะที่ฐานะการเงินดีขึ้นมันก็ไปด้วยกันใช่ไหมเราจึงสามารถบริหารจัดการความมั่งคั่งได้ดีและถูกต้องคือความเป็นผู้ใหญ่เราเติบโตขึ้นขณะที่เรามีรายได้ความมั่งคั่งมากขึ้นเราจะดูแลมันได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเห็นในยุคนี้หลายคนเป็นเด็กเนี่ย แต่มีเงินมหาศาลแล้ว นะครับก็แต่เขาใช้เงินไม่เป็นเพราะอะไรครับเพราะเงินและพรสวรรค์เนี่ยสามารถสร้างความสำเร็จได้เร็วจริงครับ เดี๋ยววันพฤหัสนี้ก็เริ่มต้น แอล พี จี เอ เราจะเห็น เด็กอายุน้อยๆที่มีเงินมากกว่าเราเป็นล้านเท่าอยู่ในสนามเต็มไปหมด นะแต่ปัญหาคือมัน นำไปสู่ตำแหน่งและระดับสังคมที่ลักษณะนิสัยของเราเนี่ยไม่สามารถดูแลความสำเร็จไประยะยาวๆได้คือความเป็นผู้ใหญ่การตัดสินใจอย่างผู้ใหญ่เนี่ยยังไม่มี แต่มีสตังค์เยอะมากเลย นะมีความมั่งคั่งมากเลยใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะคนแบบนี้อาจจะประสบความสำเร็จแบบสั้นๆได้แต่มักจะไม่ยั่งยืน เพราะเรา เป็นผู้ใหญ่ทางความคิดและนิสัยยังไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการและพื้นฐานความสำเร็จตามพระคัมภีร์คืออะไร นะ ในพระคัมภีร์สุภาษิตบอกไว้ว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมกฎเกณฑ์ของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีชีวิตยืนยาวและความสุขสมบูรณ์แก่เจ้า ในภาษาอังกฤษจะเห็นเป็นสามคำนะครับ เมื่อเราไม่ลืมกฎเกณฑ์และก็รักษาบัญญัติเนี่ยเราจะ prolong your life many years เราจะมีอายุยืนหลายปี หลายหลายปีนั้นมีชีอายุยืนอันอันแรกนะครับคืออย่าลืมกฎเกณฑ์และรักษาบัญญัติของพระเจ้า and bring your your peace and prosperity ก็คือคุณจะมีสันติสุขและความมั่งคั่งร่วมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานำหลักการของพระเจ้าในพระคัมภีร์นะครับใครอยากรู้ไปนั่งอ่านพระคัมภีร์อ่านไม่รู้เรื่องมาถามศาสนกิจนะครับเดี๋ยวตั้งกลุ่มแล้วก็อธิบายให้รู้ว่าหลักการ ของพระเจ้าที่จะทำให้เรามีประสบความสำเร็จในชีวิตอายุยืนสันติสุขและความมั่งคั่งทำยังไง นะครับอายุยืนก็คือการที่เรามั่งคั่งทางร่างกายนะหรือการการมีสุขภาพดี นะครับใครมีโรคประจำตัวบ้างยกมือ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับสวยๆมีโรคประจำตัวได้ <laughs> นะ ดูข้างนอกไม่ได้นะครับ <laughs> ข้างในเนี่ยแอบซ่อน อันที่สองเรามีสันติสุขสันติสุขเนี่ยคือความสงบนะครับคือการไม่มีสงคราม จะเป็นความมั่งคั่งทางด้านจิตใจจิตวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีชีวิตคู่ที่ไม่ทะเลาะกันเราจะมีสันติสุข เราไม่ทะเลาะพ่อแม่ไม่ทะเลาะกับลูกไม่ทะเลาะพี่น้องนั่นคือสันติสุขมีคุณค่ามากนะครับเพราะเราทุกคนอยากกลับบ้าน นะผมเมื่อคืนก็ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็ พ่อเป็นนักฟุตบอลก็อยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลด้วยแต่ลูกอ่ะติดเกม เป็นคนเล่นเกมนะเล่นแต่เล่นเกมที่ดีนะครับ simulator เป็นนักขับรถแข่ง แล้วเขาก็ฝันว่าอยากเป็นคนขับรถแข่งเขาก็ทะเลาะกัน นะ ลูกก็พูดกับแฟนคำหนึ่งว่า เขาอยากเก็บกระเป๋าแล้วหนีออกจากบ้านให้เร็วที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นเป็นภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ นะว่าลูกไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ นะครับผม รู้จักครอบครัวผู้รับใช้คนหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งครับ ลูกเขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่เมืองไทยเขาอยากจะอยากจากไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่กลับมาอีกเลย ผมคิดในใจว่า ถ้าผมเป็นพ่อแม่ผมได้ยินลูกพูดอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกยังไงนะครับ เพราะนี่สันติสุข ที่แท้จริงคือสันติสุขที่ ที่ไม่ไม่มีข้อขัดแย้งไม่มีความขัดแย้งในครอบครัวหรือคนที่ใกล้ชิดของเรานะครับอันที่สามคือความมั่งคั่งความมั่งคั่งก็ชัดเจนครับเป็นเอ่อเป็นเรื่องความสำเร็จทางด้านการเงิน แต่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จต้องครบทุกด้านครับ นะฮะ อันนี้อันนี้ผม ผมพิมพ์ผิดอยู่คำหนึ่งนะสำคัญมากเลยเดี๋ยวดูนะครับหลายคนคิดว่าเอาอย่างนั้นฉันมาเป็นคริสเตียนดีไหม เดี๋ยวพระเจ้าจะให้เราประสบความสำเร็จ เดี๋ยวพระเจ้าจะดลบันดาลให้มั่งคั่งมั่งมีสีสุขทันที อ่าหลายคนคิดว่าหลายคนก็บอกงั้นฉันไปโบสถ์นะฉันถวายทรัพย์ซื่อสัตย์สัตย์ซื่อนะแล้วพระเจ้าจะอวยพร ให้มีชีวิตทุกด้านที่ดีขึ้น เสียใจนะครับมันจะไม่เกิดแบบนั้นนะผมหายไปคำหนึ่งคำว่าไม่มันไม่เกิดแบบนั้นนะครับ เราไปอย่างนั้นไม่มีไม่ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จต้องเราต้องเรียนรู้หลักการของพระเจ้าเราแค่ไปโบสถ์ไม่พอครับคุณต้องเข้าใจพระคัมภีร์พระเจ้าสอนอะไรเราและนำปฏิบัติปฏิบัตินะครับ เราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เต็มหัวนะครับแต่ปฏิบัติเนี่ยจริงๆในทุกด้านของชีวิตเนี่ยมันยากจริงๆทำไม่ค่อยได้ โอ้อยากจะลดน้ำหนักออกกำลังกายวันนี้ปลายเดือนกุมภาใครเลิกแล้วครับใครเลิกออกกำลังกายบ้างแล้ว ตอนต้นปีโอ้ยฉันต้องทำให้ได้ออกทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงตอนนี้สามวันทีก็ยังยากเลย นะส่วนใหญ่ก็จะเลิกภายใน สองสาม สัปดาห์นี้แหละครับนะ เพราะถ้าด้านหนึ่งมีปัญหามันจะกระทบความสำเร็จต้องครบทุกด้านนะครับ เช่นถ้าเรามีการเงินมีปัญหาเนี่ยความสัมพันธ์ในครอบครัวตึงเครียดไหม ที่บ้านไม่มีอะไรจะกินเนี่ยทุกคนเครียดหมด แล้วก็ถ้าไปยืมเงินเพื่อนก็ไม่มีตังค์จ่ายก็เครียดกับเพื่อนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับ เคยได้ยินคำนี้ครับการประยุกต์ Pareto Principle ใครที่บริหารจัดการจะได้ยินคำนี้นะครับ Pareto เป็นเป็นชื่อของคนอิตาเลียนนะครับ นะเราเอา Pareto Principle เนี่ยเข้าไปใน God Principle นะในหลักการของพระเจ้าคือการทำสิ่งสำคัญ ยี่สิบ ได้ผลที่ต้องการ แปดสิบ อันนี้เป็นวิธีที่ผมเรียนหนังสือด้วยนะครับ ผมจำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมทำแต้มได้ แปดสิบ จากร้อย คุณจะใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่น ห้าเท่า นะเพราะฉะนั้นหกปีที่ผมอยู่ศิริราชผมไปหาภรรยาหาแฟนผมทุกวัน นะครับแล้วผมก็ยังเรียนได้เหรียญ <laughs> ได้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้เหรียญไม่ได้อวดนะครับแต่ว่าผมเลยบอกว่า principle เนี้ยมัน work นะ ในพระคัมภีร์ได้พูดว่ามันมีเรื่องนี้หรือ Pareto Principle ก็คือวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าถวายสิบชักหนึ่งของสาระแหน่ยี่หร่าและขมิ้นส่วนข้อสำคัญแห่งพระราชบัญญัติคือการพิพากษาความเมตตาและความเชื่อนั้นได้ละเว้นเสียสิ่งเหล่านั้นพวกเจ้าควรได้กระทำอยู่แล้วแต่สิ่งอื่นนั้นไม่ควรละเว้นด้วยแปลว่า ในบรรดาบัญญัติเนี่ยมันมีบัญญัติที่สำคัญกว่าบัญญัติ อีกบางอย่าง เพราะฉะนั้นในโลกนี้มีหมดนะครับงานที่เรามีสิบอย่างเนี่ยมันมีสำคัญจริงๆอยู่สองอย่างที่จะทำให้เราได้ประสบความสำเร็จอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญกว่าจะมีผลกระทบมากกว่า นี่คือคุณภาพครับ จริงๆเราต้องเริ่มต้น ว่าอะไรสำคัญ แล้วทำเรื่องสำคัญให้สำเร็จ ทำตามหลักการสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกจะสร้างผลลัพธ์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ถึงแม้กระนั้นใครไม่รู้เรื่องพาเรโตหลายคนรู้ครับแต่ก็ยังล้มเหลวเพราะ ขบวนการการประยุกต์หลักการของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตมันยุ่งยากซับซ้อนเกินไป พอมีขั้นตอนเยอะๆเนี่ยเหมือนที่ครูทาบอกโอ้โห เค พี ไอ ยี่สิบตัวสามสิบตัว ผมว่าจำชื่อลูกมันยังจำไม่ค่อยได้เลยสามคนเรียกถูกเรียกผิดอันนี้ยี่สิบ สามสิบตัวแล้วคุณจะไปจำยังไงอะไรที่คุณจำไม่ได้เนี่ยมันไม่มีวันจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ คุณลองไปนึกดูสิ ถ้าคุณจำหนังสืออันนี้ไม่ได้คุณคุณเล่าให้ใครฟังก็ไม่รู้เรื่องทั้งนั้นนะฮะนะ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรมาถึงหัวข้อแล้วครับทำยังไงให้มันง่ายขึ้น Success Made Simple คือเมื่อเราทำให้มันง่ายขึ้น เราจะเพิ่มโอกาสความสำเร็จในในการประยุกต์ใช้ในหลักการนั้นนะนะฮะแต่เราต้องทำทำขบวนการประยุกต์นั้นให้ที่ให้ง่ายกว่าเดิม นะ You need to simplify the process ปัญหาของเราไม่ใช่ไม่รู้ครับปัญหาของเราคือขบวนการที่เอาความรู้นั้นมาใช้จริงๆเนี่ยทำยังไงมีสี่วิธีครับคุณเห็นว่าเอ้ยเหลือหกนาทีเนี่ยจะครบสี่วิธีไหม อ่าครบครับเดี๋ยวดูนะครับ สี่วิธีที่เราสามารถทำเพื่อให้ขบวนการการประยุกต์ใช้หลักการของพระเจ้าทำให้ง่ายขึ้นนะ Success Made Simple อันที่หนึ่ง Make it automatic ทำให้มันเป็นอัตโนมัติให้ได้ ผมยกตัวอย่างนะเวลาคุณได้เงินมาร้อยบาทแล้วถวายสิบลดสิบบาทเนี่ย คุณไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่อะแต่ถ้าคุณมีล้านหนึ่งแล้วคุณต้องถวายแสนหนึ่งเนี่ย นะ แล้วมันไม่คุณไม่ตัดไปอัตโนมัตินะคุณจะลังเล เฮ้ย เยอะนะเว้ย แต่ถ้าคุณจะทำให้ง่ายนะ คุณ คุณให้ ธนาคารจัดการไหม แยกเป็นสองบัญชี สมมติเอา สิบเปอร์เซ็นต์ แยกไปอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีสิบลดทันทีเลยเนี่ยคุณก็จะเห็นแค่ตัวเลข เก้าแสน ถูกไหม คุณจะไม่รู้สึกอะไร แต่คุณจะรู้สึกว่าล้านหนึ่งแล้วคุณต้องออกไปแสนหนึ่งอ่ะคุณจะรู้สึกลำบาก เพราะฉะนั้นทำอะไรให้เป็น automatic มันจะสำเร็จได้ ทำไงครับลองคิดขบวนการต่างๆที่มันยากทำให้มันเป็น automatic ปั๊บเนี่ยมันจะ สำเร็จได้ง่ายขึ้นอันที่สองครับ make it a habit สร้างให้เป็นนิสัย เหมือนเราตื่นเช้าเนี่ยเราทำไงครับที่ใหม่ๆ เราตั้งนาฬิกาปลุกใช่ไหม นาฬิกาเนี่ยตุ้งตุ้งนิ่งนองคุณตื่นไหม ไม่ตื่นนะคุณต้องโหกลี <laughs> คือหลักการนะคุณต้องกลิ้งจนเมียอยู่ข้างๆด่าเนี่ยบอกว่าตั้งตั้งอะไรว่าไม่ดังมากเลยแล้วก็ไม่ยอมตื่นอ่าไอ้งาน work อ่าแปลว่าอย่างน้อยที่สุดน่ะเสียงเสียงนาฬิกาคุณใช้ได้ แรกๆคุณก็ตื่นบ้างไม่ตื่นบ้างคุณก็จะตื่นทุกวันทุกวันทุกวัน จนทุกวันนี้เนี่ยนาฬิกาไม่ทันปลุกคุณตื่นก่อนไหม คุณลองสังเกตดู เมื่อไหร่มันเป็น habit เนี่ยคุณจะไม่เหนื่อยไม่ยากไม่ลำบาก ผมถามว่าใครตื่นนอนมาล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัวเป็นเรื่องยากบ้าง ไม่ยาก งัวเงียมันยังทำได้เลยเพราะมันเป็นนิสัย เมื่อไหร่คุณทำ process หรือขบวนการนั้นให้กลายเป็นนิสัยเนี่ยมันจะง่าย ถ้าเราทำให้หมอ ตรวจคนไข้ปุ๊บลง ไอ ซี ดี สิบ ปั๊บปั๊บทันทีเนี่ยมันก็จะง่ายสุดท้ายมันก็จะง่ายไม่มีปัญหา นะ ไอ ซี ดี สิบ ที่ส่งไปให้ประกันมันก็จะถูกต้องทุกครั้ง แต่ตอนนี้เราเรายังหมอยังไม่มีนิสัยแบบนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังมีนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สาม make it part of your routine ทำให้เป็นกิจวัตร ทำให้เป็นกิจวัตร ผมเป็นคนที่ลืมใส่ไทตลอดนะครับ แล้วผมทำไงครับเวลาลืมใส่ไทเพราะว่าถ้าไทเนคไทมันอยู่ในตู้ต้องไปเปิดตู้ต้องไปหยิบลงมาต้องเลือกสี คุณจะยากทันทีเลย วิธีของผมคือแขวนไว้หน้าโต๊ะที่ผมจะหยิบกระเป๋าตังค์แล้วอันเดียว ยังไงมันก็ไม่ลืม <laughs> แล้วก็ไม่ต้องเลือกใช่ไหมทำให้เป็นรูทีนผมเห็นปุ๊บ ก่อนหยิบกระเป๋าตังค์ผมใส่ไทก่อน แล้วคุณจะไม่ลืม แล้วมันกลายเป็นรูทีนคุณเป็นกิจวัตรของคุณ อันที่สี่ครับถ้า process นั้นมันยากแล้วคุณต้องทำให้มันง่ายขึ้นอีก ลดขั้นตอนเหมือนที่เราก็พยายามเรียนกันเรื่อง lean ทั้งหลายเนี่ยมันคือการลดขั้นตอนถ้าเราลดขั้นตอนให้น้อยง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้น ครับ ระบบราชการน่ะขั้นตอนมันเยอะ นะ ของเราก็กึ่งกึ่งราชการ เวลาจะซื้อของทีนึงต้องทำอันนี้ตั้งกรรมการนู้นนี่อันนั้นอันนั้นผมถามว่าอยู่ที่บ้านคุณน่ะถามจริงๆเนี่ยเวลาคุณซื้อของตั้งกรรมการไหม นะ โอ้ยต้องเดินไปดูสามเจ้าถามสามเจ้าแล้วก็มาประกวดราคาไหม ชีวิตคุณทำขั้นตอนคุณยุ่งยากเพราะฉะนั้น โหโรงพยาบาลนี้นะผมถามกว่าจะได้ของชิ้นหนึ่งที่ควรจะมาใช้เดี๋ยวนั้นนะคืออีกหกเดือนข้างหน้า แม่เจ้าแล้วคุณจะไปชนะอะไรใคร นะขับรถก็อยู่เต่านะนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะนี่คือนี่คือ Pareto Principle นำขบวนการหรือหัวข้อที่สำคัญ หลักการที่สำคัญมาทำให้สำเร็จ ดึงมาก่อน พอดึงมาแล้วหาขบวนการทำให้สำเร็จ ขบวนการเหล่านั้นจะทำให้สำเร็จได้ง่าย ถ้าคุณทำให้มันอัตโนมัติหรือทำให้เป็นนิสัย หรือทำให้เป็นกิจวัตรหรือทำให้มันขบวนการสั้นแล้วสั้นอีก มันจะสำเร็จได้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วเราค่อยมาดูว่าในขบวนการความสำเร็จทางการเงิน ความสำเร็จในการเป็นพ่อแม่ และอื่นๆเนี่ย ในพระคัมภีร์เนี่ยมีหลักการอยู่ สมมติมีหลักการอยู่ร้อยหนึ่งคุณเอาแค่ยี่สิบมา แล้วยี่สิบนั้นมาประยุกต์ แล้วก็มาทำให้มันมีขบวนการที่ง่ายและสั้นและใช้ได้ นะชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะครับ ถ้าคุณอยากอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน คุณก็ต้องตั้งหลัก ทุกวันนี้เนี่ยผมจะอ่านสุภาษิตกับสดุดีตามวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าคุณเห็นผมส่ง เอ่อ image เข้าไป คุณจะเห็นว่าวันนี้คือสุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ดหรือสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ด พอทำแบบนี้รูทีนเนี่ยอย่างน้อยวันนี้คุณจะได้อ่านพระคัมภีร์สองบท คือสดุดีบทที่ยี่สิบเอ็ดและสุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ด นะแต่ถ้ามากกว่านั้นที่พระเจ้าดลใจคุณอ่านมากกว่านั้น คุณก็จะใกล้ชิดความสัมพันธ์กับคุณกับพระเจ้าที่สำคัญที่สุดก็จะดีขึ้นตามลำดับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์วันนี้พระองค์เปิดตาใจเราให้เรา เห็นทางที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ความสำเร็จนั้นก็ขอให้เป็นตามแผนการของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับเราที่จะเลือกสิ่งสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก มานำมาปฏิบัติให้จงได้พระองค์เจ้าค่ะขอให้โรงพยาบาลแห่งนี้จะได้พระสติปัญญาจากพระองค์ในการบริหารงานและก็ในการทำงานทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะเพื่อจะไปถวายเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างแท้จริง เราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ